สาหร่ายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์แสงได้ มีตั้งแต่ขนาดที่เล็กมาก ต้องส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ จนถึงขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
เก็บตัวอย่างน้ำและสาหร่ายเตา
สาหร่ายเตานะคะหรือสไปโรเจล่าเนี่ยนะคะเป็นสาหร่ายที่มีลักษณะเป็นเส้นสายนะคะแล้วก็เส้นสายนี่ค่อนข้างจะบางนะคะมองดูเหมือนไหมนะคะเหมือนไหมสีเขียวเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าจะดูภายในเซลล์ของสาหร่ายตัวนี้เราจะเห็น โคลโรพลาสต์พันกันเป็นเกลียวสวยงามมากเลยนะคะ
ทีมวิจัยนำตัวอย่างสาหร่ายเตามายังห้องปฏิบัติการวิจัยสาหร่ายประยุกต์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการวิจัยสาหร่ายสิ่งสำคัญเบื้องต้นคือการศึกษาหาชื่อวิทยาศาสตร์
คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยนะคะจะต้องมีชื่อวิทยาศาสตร์ประจำตัวเลยหรือเรียกว่าเป็นชื่อสปีชีส์นะคะอย่างเช่นคนเนี่ยสปีชีส์คือโฮโมซาเปียนไม่ว่าคนจะอยู่ที่เมืองไทยนะคะอยู่อเมริกาอยู่แอฟริกาเขาก็คือชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโฮโมซาเปียนนะคะคือเราจะมองไปที่พอเราพูดว่าโฮโมซาเปียนปั๊บเนี่ยทุกคนจะนึกได้เลยว่าต้องหน้าตาอย่างนี้นะคะห้องปฏิบัติการวิจัยของเราเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะหาชื่อวิทยาศาสตร์ของสาหร่ายชนิดนี้ให้ได้เพราะมันมีความสำคัญในการที่เราจะบอกคนอื่นเขาว่าเรากำลังศึกษาตัวนี้อยู่ นะคะซึ่งจะได้เข้าใจตรงกันระหว่างเราหรือนักวิทยาศาสตร์จากประเทศอื่นหรืออะไรเงี้ยนะคะว่าเราศึกษาในตัวเดียวกันเราใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะคะเพราะการหาชื่อวิทยาศาสตร์ของสาหร่ายเตาค่อนข้างจะยากค่ะอันนี้เป็นสาหร่ายเตานะคะที่เราดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะกำลังขยายประมาณ100 เท่านะคะในเส้นสายของมันเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์เนี่ยหลายๆเซลล์มาต่อกันยาวนะคะตอนนี้ในแต่ละเซลล์เนี่ยก็จะมีโคลโรพลาสต์นะคะซึ่งเป็นที่อยู่ของโคลโรฟิลล์เนี่ยพันกันเป็นเกลียว เวลาที่สาหร่ายเตาจะผสมกันแบบอาศัยเพศเนี่ยนะคะ เขาจะมาอยู่ใกล้ชิดกันเห็นไหมคะสองเส้นเนี่ยจะมาอยู่ใกล้ชิดกันแล้วเขาจะสร้างท่อเข้ามาเชื่อมโยงกันนะคะลักษณะท่อ conjugation เนี่ยนะคะหรือลักษณะไซโกตตรงนี้ในแต่ละสปีชีส์คือแต่ละชนิดเนี่ยมันจะต่างกันก็เลยใช้ลักษณะแบบนี้ในการ บ่งชี้ว่าเขาชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรหรือสปีชีส์อะไรชื่อวิทยาศาสตร์ของเตาของเราเนี่ยนะคะที่จังหวัดแพร่ที่เราไปทำที่บ้านนาคูหาเนี่ยชื่อ Spirogyra neglecta
การส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ทำให้แยกสายพันธุ์ของสาหร่ายได้ชัดเจนและแม่นยำ สาหร่ายเตามีลักษณะเป็นเส้นยาว มีเมือกที่ผนังเซลล์ แต่ละเซลล์มีคลอโรพลาสต์พันเป็นเกลียวอย่างมีระเบียบ ต่างจากสาหร่ายไก่ ซึ่งเป็นสาหร่ายภาคเหนือที่พบมากในจังหวัดน่านและจังหวัดเชียงราย ลักษณะของไก่เป็นเส้นยาว คลอโรพลาสต์ไม่เป็นเกลียวเหมือนเตา แต่แตกแขนงเป็นร่างแห ส่วนนี้เป็นลักษณะของสาหร่ายลอน สาหร่ายภาคเหนืออีกชนิดหนึ่ง ไม่เป็นเซลล์ แต่เป็นเส้นสายเล็กๆ คล้ายลูกปัด
สาหร่ายเตานี่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีไหนบ้างคะ
หลักๆจะมี 2 วิธีนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่อาศัยอยู่ ถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนในการหักแล้วก็แบ่งเซลล์ต่อไปเรื่อยๆหรือว่าแบ่งเซลล์ให้เส้นสายยืดยาวไปเรื่อยๆนะครับในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมครับอาจจะเป็นพวกอุณหภูมิของน้ำสูงเกินไปนะครับน้ำน้อย อาจจะมีพวกสภาวะของน้ำอาจจะเป็นกรดหรือเบสที่มากกว่าปกตินะครับก็จะทำให้เขา ขยายพันธุ์โดยอีกวิธีหนึ่งคือการอาศัยเพศเส้นสายสองสายเขาจะมาใกล้ชิดกันแล้วก็มีการสร้างท่อ conjugation เป็นแกมีตเพศผู้นะครับเคลื่อนที่ผ่านท่อ conjugation เข้าไปผสมกับแกมีตเพศเมียกลายเป็นไซโกต
ไซโกตหรือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้ว จะฝังตัวอยู่ในดิน จนกว่าสภาพแวดล้อมจะเหมาะสม ก็จะเกิดเป็นเส้นสาย แต่ถ้าเซลล์สืบพันธุ์ยังไม่ได้รับการผสม และคุณภาพน้ำไม่ดีพอ สาหร่ายเตาก็จะตายไปในที่สุด